ในที่สุดครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็เตรียมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วนะครับผมนะข่าวนี้ทำเอาแฟนของทั้งโลกเนี่ยได้เฮกันทั่วหน้าเลยนะครับผมนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่วงข่าวสารฟุตบอล special นะครับอยู่กับผมครับอาจารย์แปนตุงตาข่ายอยู่กันอย่างนี้ในทุกๆวันเลยนะผมจะเอาข่าวเด็ดข่าวดังและเก็บความรู้ฟุตบอลเนี่ยมาอัปเดตให้แฟนๆได้รับรู้ก่อนใครเลยนะผมนะฮะอ่ะก็ฝากติดตามช่องตุงตาข่ายแห่งนี้ไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนนะครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์แค่นี้เองนะครับผมหรือ add กันเข้าไปได้ครับที่ S I S E สองสี่ นะครับผมอ่ะมาดูข่าวนี้กันครับเป็นข่าวที่ดีสำหรับแฟนหงแดงมากเลยครับเพราะว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับจ่อเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วนะครับแฟนลิเวอร์พูลเฮครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ใกล้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วเต็มที่นะครับขณะที่เวอร์จิลฟันไดครับก็มีแนวโน้มที่ดีเช่นกันครับด้านฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรวมถึงพอนจอยครับ confirm เรื่องนี้ตรงกันครับว่าเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแค่นี้เองครับนะฮะถือเป็นข่าวดีของสาวกเดอะคอปนะครับที่รอคอยมานานครับเพราะล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่รวมถึงพอนจอยนะครับต่าง confirm ในทิศทางเดียวกันว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเฟอร์จิลฟันไดครับจ่อเต็มที่กับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับยอดปีกดาวยิงชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลใกล้ตกลงเซ็นสัญญาฉบับต้นสังกัดเต็มที่ตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่ครับผู้สื่อข่าวแวดวงว่าที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดในเวลานี้ครับเมื่อวันพุธที่เก้าเมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับผมโรมาโน่ยืนยันเรื่องนี้ผ่าน X ครับหรือ Twitter ในอดีตนะครับว่าการเจรจาตอนนี้กับลิเวอร์พูลกับซาลาห์อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับส่วนเวอร์จิลฟันไดครับเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมชาวดัตช์ก็มีแนวโน้มที่ดีเช่นกันด้วยครับโดยสโมสรมีความมั่นใจว่าทั้งสองทีมจะอยู่กับทีมต่อไปครับแต่ทว่าครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแบ็คขวาจอมบุกสถานการณ์ยังเหมือนเดิมครับคือจะย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับผมนะฮะนอกจากนี้ครับพอนจอยอีกก็ confirm ข่าวนี้เช่นกันด้วยนะ confirm ของกับโรมาโน่เลยว่าทั้งซาลาห์ฟันไดต่างใกล้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับหงแดงลิเวอร์พูลแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะอ่ะก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนหงแดงนะครับเพราะว่าสองคนนี้ก็ถือเป็นขวัญใจของของทีมนะครับถ้าสองคนนี้ย้ายไปก็อาจจะทำใจยากนิดนึงนะครับทั้งฟันไดทั้งซาร่านะครับมันทำใจยากนิดนึงนะครับแล้วแบบไปใส่เสื้อสีอื่นที่ไม่เสื้อหงแดงมันก็แบบแปลกๆแหม่งๆนะครับมันก็ดูแบบเออมันก็น่าเสียใจนิดนึงนะครับก็มันถือเป็นข่าวดีนะครับเพราะสองคนนี้เป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้แล้วหาใครมาแทนก็ยากด้วยใครวันนี้มันจะมาเทียบเท่าฟันไดใครมาเทียบเท่าซาร่าวันนี้ถ้าหาได้ก็ต้องทุ่มเงินไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อสัญญาดีสุดแล้วครับใช้โทษเพิ่มไปนะอย่างไรนะครับนะฮะอ่ะก็ถือเป็นข่าวดีใครคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับอ่ามามาคอมเมนต์มาแสดงคิดเห็นมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องตุงตะข่ายแห่งนี้ไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนนะครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์แค่นี้เองนะครับหรือ add กันเข้าไปได้ครับที่ S I S E สองสี่ นะครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ